สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Vindictus เหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผม ToteTaan Gamer นะฮะ ตอนนี้ก็เอ่อ แพทวันที่ ยี่สิบสอง ครับพฤศจิกายนนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าตอนนี้มีอะไรบ้างนะฮะ เริ่มจากสิ่งที่อัปเดต Outfitter ครับ ล่าสุดนะฮะ ตอนนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าน่าจะเป็น butler นะสำหรับผู้ชายนะครับ หรือชุดพ่อบ้านนะฮะ ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ อืม โดยส่วนตัวคิดว่าสำหรับผู้ชายมัน มันก็โอเคนะ มันก็เข้ากับหางดีนะ มันก็มันก็ดูโดยรวมแล้วก็ ก็ดูแพงอยู่ เรียบหรูฮะ ดูแพงดี โอเค ถือว่าผ่าน ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นครับ ก็คือเรื่องของราคานั่นเองครับ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เอ็น เอ็กซ์ ครับ อย่างที่บอกไป ถูกมาก ถือว่าน่าสนใจเลยครับสำหรับราคาครับ เมื่อเมื่อดูที่ราคาแล้วถูกมากครับ ถูกมาก ตอนนี้ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ลองดูฮะ ถ้าสำหรับคนไหนครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีชุด balance สองฮะ ก็แนะนำชุดนี้เลยครับ เพราะว่าเนื่องจากราคาถูกครับ หน้าตาสวยไหมก็สวยนะ ถ้าเป็นตัวละครผู้ชาย แต่ตัวละครผู้หญิงครับ บอกเลยว่าต้องมีให้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ ทรงผมนะครับ ทรงผม ของ ผู้ชายอันใหม่กันบ้างนะฮะ อือหือ อื้อเลย เอ็นหมดเลย อันไหนวะเนี่ย น่าจะอันนี้นะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ก็ตอนนี้หน้าเพจ Facebook ตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยยังไม่ได้อัปเดตอะไรมากมายนะครับ แต่ก็รู้ว่ามีทรงใหม่ อันนี้น่าจะเป็น ใหม่แหละ เพราะมันอยู่ข้างๆกับฟ็อกนะครับ ตามฟ็อกมา ก็เป็นทรงผมที่น่าจะเข้ากับชุด Black Butler ไม่ใช่ Black Butler ชุด Butler นะฮะ โอเค ก็เป็นชุดพ่อบ้าน น่าจะสีดำนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นสีดำนะสำหรับโทนนี้นะ inner ใหม่ อ๋อ inner ใหม่ มีไหม อันไหนมันใหม่เนี่ย <laughs> inner ใหม่ inner ใหม่ ไม่น่ามีนะฮะ inner ใหม่ผู้ชาย ไม่รู้อันไหนเหมือนกันนะฮะ ก็มันขึ้น N หมดเลยสำหรับตัวเฮกินะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนอันใหม่ อันไหนวะ ไม่รู้ฮะ ปิดไว้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ inner ผู้ชายนะครับ ก็ ลองไปดูครบชุดก่อนอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อืม มันมีไทยอยู่แล้วใส่ไทยข้างในทำไม inner ผู้ชายไม่จำเป็นนะครับ เพราะไม่เห็นอะไรเลยนะครับที่อยู่ข้างในนะฮะ คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ความหล่อของไซรัสก็ยังอยู่เหมือนเดิม อืม ยิ้มด้วย เป็นไงล่ะ เข้ากับหางมากเลยฮะ ถ้าใครมีหางก็โอเคเลยแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวละครผู้หญิงกันนะครับ สำหรับตัวละครผู้หญิงนะครับ สิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ครับ คล้ายกันนั่นก็คือทรงผมนะฮะ ถอดหัวนิดนึงนะฮะ ดูครับทรงผมใหม่นะครับ ก็น่าจะเข้ากับชุด maid นะ เป็นทรงผมที่น่าจะเข้ากับชุด maid นะครับ แล้วก็มี inner อืม เต็มเชียร์ เอ่อ แล้วก็ ลองไปดูนะฮะ inner มันลายพอยไปปะเนี่ย นะฮะ แล้วก็ไปดู อ่ะ ชุด maid นะครับ กับอิน อือ จุดน้ำลายแรงมาก เป็นชุด maid นะที่ หลายๆคนครับ เขาเรียกว่ารอคอยกันมานะฮะ ก็ไม่ไม่รู้ว่า ด้วยส่วนตัวจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ ไม่ได้อะไรกับชุด maid ครับ รู้สึกเฉยๆ ถามว่าชอบไหมก็โอเค มันก็สวยดี ใส่หมวกหน่อย โอเค อืม ก็คร่าวๆครับประมาณนี้นะฮะ อย่างที่เห็นเห็นกันอยู่นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยน inner นิดนึง รับไม่ได้นะฮะ ทำยังไงให้มันสวย <laughs> inner มันลายไปอ่ะ อ่ะ สีขาว สีขาว ขาวทั้งตัวเลย น่าจะโอเคนะ ก็ประมาณนี้ฮะ เข้ากันไหม เข้ากันแหละ ลองด้วยน้องฟิโอน่าครับ ฟิโอน่าเป็นตัวละครที่ในตาน่ารักมากครับ หน้าคม โอเค อย่างที่บอกครับว่าชุดนี้ครับ ลองเปลี่ยน inner ดีกว่า เอาให้ปกติ ปกติ ขาวดำ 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 ขาว อ่า โอเค ลายเป็น ลายเหมือนโจรแบบนี้ อ่า โอเคนะ ก็โอเคนะ เออ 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 แบบนี้ก็โอเคนะ ขำอะไรไปหน่อย เอาเรื่องของการแต่งตัวครับ แน่นอนครับ กินเวลานานมาก ปกติ ขาวดำครับ คอนเซปต์เดิมขาวดำ โอเค กลับมาปกติแล้วแหละ ก็ สำหรับฟิโอน่าครับ หรือตัวละครผู้หญิงอ่ะ พูดว่า <laughs> ตัวละครผู้หญิงแล้วกัน ก็ โอเคครับ สำหรับชุด maid นะฮะ maid set นะฮะ ก็ เป็นราคาที่น่าสนใจครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนก็ลองจับจองกันดูนะครับ มัน น่ารักมาก มันโอเคเลยแหละ กับราคาประมาณนี้ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เยนก็น่าจะตกที่ประมาณ ห้าร้อย ประมาณนั้นครับ โอเค ราคา ห้าร้อย ได้ชุด Limited Bar สอง นะครับ โอเคนะครับ สำหรับเพื่อนก็แนะนำกันไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปอัปดูอัปเดตตัวอย่างอันอื่นก่อน อัปเดตต่อไปครับ อัปเดตอย่างต่อไปครับที่อยากให้ดูก็คือ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ กล่อง Call of the Hero Gift Box ครับ มีคนเปิดได้หางนะครับ หางจิ้งจอก เปิดกันเป็นว่าเล่นเลยนะฮะ แล้วก็มี leopard นะฮะ slim tail นะครับ เป็นหาง หางเสือ หางเสือดาวนะครับ โอ้โห คำถามก็คือกล่องได้จากไหนนั่นเองฮะ คำตอบครับ กล่องได้จาก login ครับ อยู่ในเกมครับ ครบทุกๆหนึ่งชั่วโมง อย่างนี้นะฮะ ก็จะได้เป็น Gift Box Call of the Hero Gift Box มานะฮะ เอ่อ นอกจาก login อยู่ในเกมครับ ครบหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ยังมี ได้หนึ่งกล่อง แล้วก็ยังได้ เอ พี อีกห้าสิบครับ ในอีกทุกๆหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวลาสะสมของผมนะครับ อยู่ในเกมประมาณชั่วโมงนิดๆนะฮะ เอ่อ ถามว่ามีกล่อง อ่า นี้ได้มาแล้วหนึ่งกล่อง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะฮะ ได้มาแล้วหนึ่งกล่อง และกุญแจเอาจากไหน กุญแจครับ ได้วันละหนึ่งอันเช่นกันนะฮะ ไหนว่า นี่เป็นกิจกรรม Call of the Hero ครับ สุดพิเศษ ล็อกอินเพียงวันละหนึ่งครั้ง ได้รับกุญแจไปเลยหนึ่งอัน เอ่อ มันเป็นอย่างนี้ครับ หนึ่งวันได้หนึ่งกล่อง อ่ะ หนึ่งวันได้หนึ่งกุญแจ หนึ่งชั่วโมงได้หนึ่งกล่อง ฉะนั้นวันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ โดยประมาณน่าจะได้ประมาณ ยี่สิบ กล่องขึ้นไป ถามว่าถ้าเกิดมีกล่องเยอะๆ แล้วเอากุญแจจากที่ไหนครับ มาดูที่ช็อปครับ ตอนนี้นะ อ่า นี่เห็นไหมฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องซื้อฮะ ถ้าเกิดชอบก็ซื้อครับ <laughs> มัน มันถูกจริงฮะ อันนี้สนับสนุนเลยฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ได้อะไรจาก garena ครับ แต่ราคาถูกจริงครับ ซื้อได้ฮะ ถูกจริงฮะ หาชุด limited ที่บวก balance สองในราคาแค่นี้ฮะ ซื้อเหอะ ซื้อเหอะครับ <laughs> เรามาดูในช็อปนะครับ เมื่อกี้เรื่องของ Call of the Hero นะครับ นี่ฮะ กุญแจครับ มีขายครับ ในราคา สี่สิบ สี่สิบ กุญแจ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เอ็น เอ็กซ์ โอ้ยราคาใช้ได้อยู่นะฮะ แต่ สี่สิบ ตกอันละ ไปคิดเอาเองครับ อันละสิบกว่าบาทอะไรอย่างงี้นะฮะ กุญแจดอกหนึ่ง โอเค ไม่ถึง ไม่ถึงฮะ ไม่ถึงสิบบาท โอเค ก็ถ้าแนะนำก็ซื้อแบบ สี่สิบ นะครับ ก็เปิดคุ้ม เหมือนจะคุ้มแน่เห็นดูจากการเปิดแล้ว คือกล่องเนี่ยเราเร่ง speed การซื้อของกล่องไม่ได้นะครับ เพราะกล่องว่าขึ้นชั่วโมงละหนึ่งอัน ฉะนั้นคนที่เปิดเปิดได้ตอนนี้ครับ เต็มที่เขาเปิดแค่สองกล่องเขาก็ได้หาง เปิดแค่สองกล่องเขาก็ได้หางจิ้งจอกกันแล้ว เห็นไหม ได้อีกแล้วนะครับ จิ้งจอก Foxtail นะครับ เอ่อ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจครับว่าเฮ้ยทำไมมันเด้งบ่อยจัง ตอนนี้คนเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาใหม่ครับ วันอังคารคนเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาใหม่ แล้วก็ตอนนี้ก็แห่เปิดกล่องครับ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่า เหมือนกับว่า เอ่อ เขาเปิดกันเยอะ คนเล่นในเซิร์ฟตอนนี้น่าจะถึงสักหมื่นคน สมมติหมื่นคนเปิดพร้อมกันหมื่นกล่อง มันก็โอกาสที่มันจะออกมาก็อาจน่าจะมีง่ายนะฮะ เอาตอนนี้ผมมีกุญแจ กุญแจอยู่มีไหม มีหนึ่งกุญแจนะครับ แล้วก็ เอ่อ กล่องหนึ่งกล่อง เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะครับว่าได้อะไร อันนี้เราอัปเดตมาสองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือชุดแฟชั่น อย่างที่สองเป็น Call of the Hero นะครับ พอถ้าได้หางนี่ฮาเลยนะฮะ <laughs> โอเค อย่างที่คาดไว้ครับ Merc นะฮะ มันก็มันก็มีหลาย ๆ อย่างครับ อยู่ในกล่องก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ โอเค ขออนุญาตปิดแชทครับ เอ่อ เรามาดู cash shop ครับที่เพิ่มเติมนะฮะ ตอนแรกเป็น กุญแจเราบอกไปแล้ว อย่างที่สองครับลดราคาเหมือนกันครับ หินตีบวกนั่นเอง หินตีบวกครับ enhance enhancement เนี่ย <laughs> ไม่รู้มัน enchant หรือ en en อะไรนะฮะ แล้วก็เป็นหินตีบวกที่ลดราคานะครับ ลดน่าจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูแล้วถูกมากครับ บอกเลยว่าถูกมากก็ซื้อมาไม่ได้ครับ แต่ว่าช่วงนี้เขาก็มีใบบวกสิบกันนะ ยังอยู่ในตลาดค่อนข้างเยอะแยะครับ อย่างต่อไปครับที่น่าสนใจสำหรับ คนที่เบื่อการ นั่งเรือนะครับ ก็มีใบ ใบ warp นะครับเรียกได้เลยนะครับว่าเป็นใบ warp เป็น Resilient นะฮะ Wing ใช่ไหมออกเสียงอย่างนี้นะครับ หรือเปล่า <laughs> โอเค ก็เป็นใบใบนี้มีไว้ทำอะไร มีไว้ warp ครับ ตามที่มันบอกได้เลยนะฮะ โคเฮน mailbox โคเฮน dock ก็คือถ้าเกิดเราคลิกที่ ใบนี้ครับ เราก็จะ warp ไปตามจุดต่างๆได้เลยครับ เหมาะสำหรับเลเวลต้นๆครับ ที่ส่ง quest บ่อยๆ เดิน quest ส่งไป warp ไปนู่นไปนี่นะฮะ สามารถคลิกที่ใบครับ แล้ว warp แป๊บเดียว warp ไปถึงได้เลยนะฮะ ก็เหมาะมากครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลัง เอ่อเก็บเลเวลทำ quest เคลียร์ quest นะฮะ warp ไปไหนมาไหนได้สบายเลยนะฮะ ก็ warp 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 แล้วก็ส่ง quest อย่างนี้นะฮะ อันนี้อย่างที่สามนะ อย่างที่สี่ครับ อย่างต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ November Enchant Weapon นะฮะคำว่า Enchant เนี่ย อันนี้น่าจะเป็น ผมยังไม่ได้เปิดเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าเดานะครับ น่าจะเป็นพวกกล่อง กล่องสิบ สี่ร้อยห้า เอ็น เอ็กซ์ เนี่ย กล่องพวกเนี้ยจะเป็นกล่องที่สุ่มอาวุธตีบวกสิบ หรือกล่อง scroll ครบ แต่มันเขียนว่า Enchant ถ้า Enchant เนี่ย มันน่าจะเป็นการ scroll นะครับ อันนี้จาก การเดานะ การเดาสุ่มล้วนๆ ไม่รู้ว่าจะเป็น อาวุธอะไรนะครับ เขาบอกว่ากล่องที่เต็มไปด้วยอาวุธขั้นสูงและไอเทมที่มีประโยชน์ในการต่อสู้อาจและโชคก็เป็นไปได้อะไรอย่างนี้ เดาว่าน่าจะเป็นกล่องที่ตีบวก scroll ครบ เป็นอาวุธที่ตีบวก scroll ครบนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราก็ลองมาดูอัปเดตกันอีกทีหนึ่งว่าทาง Garena จะบอกอะไรเราหรือเปล่านะว่าในกล่องนี้มีอะไร นี่เป็นอย่างที่สี่ครับที่เข้ามาใน patch ยี่สิบสองนะฮะ อย่างต่อไปครับก็คือเรามาดูที่ Exchange Shop ขออภัยครับกดผิด มีเพิ่มมาอย่างหนึ่งครับเป็น Royal Army Raid Event Coupon นะครับ Royal Army Raid นะฮะ ก็มีพวกเครื่องประดับครับ เครื่องประดับนี้จะไปอยู่ในส่วนของอวตารนะครับ ในส่วนของอวตารซึ่งไม่ทับซ้อนกับ เครื่องประดับปกติ ในเครื่องประดับนี้ครับก็จะเป็นพวก ถ้าใส่ครบเซตก็จะบวก Defense บวก Attack อะไรอย่างนี้นะครับ บวก Balance Balance สอง Balance สาม Balance ห้าแล้วนะฮะ Attack Speed Luck บวกสิบ อันนี้มันจะมา ค่อนข้างดีนะครับ รวมๆแล้วค่อนข้างดี ถือว่าโอเคเลยแหละ แต่ว่ามันเป็นวันนะฮะ เราก็จะไปยึดติดอะไรกับมัน มากไม่ค่อยได้นะครับ หนึ่งตัวละครซื้อได้หนึ่งครั้ง ถ้าเกิดแนะนำครับให้กบเก็บครบ เก็บครบเก้าชิ้นก่อน เก็บครบเก้าตั๋วก่อนนะครับ เออ แล้วเราก็แลกทีเดียวนะครับ มันจะได้หมดอายุพร้อมๆกัน โอเค เอ่อ เก้าตั๋วครับ หาได้จากไหนครับ อัปเดตอย่างสุดท้ายครับ Royal Army Raid นะฮะ เราจะไม่พูดถึงตัวละครหลินนะที่อัปเดตเข้ามาในการ nerf แล้วก็ถ้าหยุด มันจะมี holding skill ของหลินนะฮะ ตัวละครใหม่ที่เป็นท่าหยุดแล้วก็ปรับ nerf ลงนะฮะ ให้อ่อนลงนั่นเอง เอ่อ พอดีผมไม่ได้เล่นหลิน ก็ ไว้ถ้าเกิดเดี๋ยวยืมตัวละครหลินจากเพื่อนในกิลด์ได้เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ โดยปกติแล้วนะครับ Royal Army Raid อย่างที่เราเคยเห็นกันนะครับ ในดัน เลเวลต้นเนี่ย ที่มันอยู่ใน Unknown Area เนี่ย เอ่อ มันจะสุ่มสลับไปเรื่อยๆ มันจะ มันจะไม่สุ่ม มันจะเป็นมังกร มีแมงมุม มีมังกร มีหมีอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นสุ่มวันต่อวันนั่นเองนะฮะ เป็น raid boss สามสิบหลอด เอ่อ ในการลง raid boss เนี่ย ปกติแล้วจะลงได้ ถ้าไม่มี วี ไอ พี จะลงได้แค่วันละครั้ง ถ้ามีจะลงได้สองครั้ง และในช่วงนี้มันเป็นช่วงกิจกรรมครับ สามารถลงเพิ่มได้หนึ่งครั้ง ก็จะเป็นลงทั้งสิ้นสามครั้ง ฉะนั้นเมื่อลงได้สามครั้งครับ ตั๋ว Exchange Shop ครับ หรือใน Royal Army Raid เนี่ย เราสามารถเก็บได้วันละสามตั๋วเลยทีเดียวนะฮะ ฉะนั้นก็รีบเก็บครับ ก็เก็บไว้ให้เยอะๆครับ แล้วก็ไปแลกนั่นเองนะฮะ เอ่อ สำหรับบอสครับ ก็จะสุ่มเป็นวันละตัวนะ ถ้าจำไม่ผิดครับ ข้อมูลที่ได้มายังไม่ชัวร์นะครับ ยังไงก็ไปตามอัปเดตกันทีหลังนะฮะ ก็เป็น raid boss ที่โหดมาก โดยที่จะมี สามสิบบอสนะครับ ใน Royal Army Raid นะครับ เอ่อ จะลงให้ดูเลยดีไหม ก็เป็นการสุ่มแบบใหม่ด้วยนะฮะ จะไม่ใช่ แบบเดิม กดออกเดินทางแถวนี้เพื่อเข้าร่วมอ่ะลองดูแล้วกันนะฮะ คลิปอาจจะยาวไปหน่อย แต่ก็ช่างมันเถอะ แล้วก็เป็นการสุ่มนะครับ เลเวลของบอสนะครับ สามสิบถึงเก้าสิบ นะครับ หรือ แปดสิบ เนี่ยแหละประมาณนี้ เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็น stat เราไม่ถึง cap เนี่ย หรือว่าน้อยกว่าน้อยๆเนี่ย มันก็จะปรับให้เพิ่มขึ้น ปรับ damage เพิ่มขึ้น ฉะนั้นเพื่อนๆที่เอ้ยเลเวล เอ่อ damage ยังน้อยๆ ก็ไม่ต้องกลัวไปนะฮะ เพราะว่ายังไงเขาก็จะปรับให้เราฐาน และไอ้พวกที่เกินมาตรฐานก็ไม่รู้ว่าเขาจะปรับลงมาให้เท่ากันหรือเปล่านะฮะ
ใจเย็น
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมนะฮะ
รอคน นึง
เนี่ยมีการบอกด้วยนะฮะ ใจเย็นๆ
จบมามันก็เหลือสิบสองสิบสองสิบสามคนน่ะ
เออ โอเค ลงไปลุยแล้วนะฮะ เต็มสิบหกใช่ไหมเลท <laughs> ลงได้สิบหกคนนะฮะ
ไม่เต็มยี่สิบเหรอ
นั่นดิ ผมว่าลงยี่สิบสี่นะ ก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้เราจะมาโชว์ step ไทยรัฐอากาศนะฮะ ลงบอสยังไงให้ตายเร็ว หมายถึงตัวเองอะตายเร็ว
เฮ้ยจริงเด็ก
อันนี้ไม่ไม่มั่นใจนะฮะว่า ว่ามันลงได้กี่คนกันแน่นะฮะ สิบหก หรือ ยี่สิบสี่ แต่ปกติแล้วน่าจะ ยี่สิบสี่ นะฮะ ถ้า rate เก่า ยี่สิบสี่ เอ่อ สามสิบ หลอดครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดจะตีให้ดูยันตายเนี่ย รอไปฮะ รอไป รอไปเถอะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ กระตุกด้วยนะฮะ เป็นเรื่องปกติครับ อ่า แล้วในช่วงนี้เห็นมีบอกว่า reverse เคลียร์เหมือนกับเกิดฟรีนะครับ ช่วงนี้ยังเกิดฟรีอยู่ เกิดได้เรื่อยๆ น่าจะช่วง น่าจะเป็นช่วงเวลาครับ เอ่อ เรื่องของรายละเอียดกิจกรรมหรืออะไรต่างๆครับ ที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นข้อมูลแน่นอนเนี่ย ผมไม่สามารถบอกได้ชัวร์นะ เพราะว่าทาง Garena ยังไม่ได้อัปเดตครับ แต่ก็นี่เป็นข้อมูลคร่าวๆที่พอเห็นเห็นมาบ้างนะว่ากิจกรรมมันออกมาประมาณนี้ เก็บ raid ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจบ raid แล้วเดี๋ยวได้อะไร เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ ตอนนี้ก็ขอนัวบอส นัวบอสไปก่อนนะฮะ นัวจัด นัวจัด ตอนนี้ผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะครับ เหลืออีก แปด หลอดนะฮะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะฮะ เอาเรื่องอยู่ ช่วงนี้ครับมันจะเป็นกิจกรรมที่แจกฟรีนะฮะ ฉะนั้นก็ เอ่อ เอ้ย เกิดฟรีนะครับ ก็ยัง ยังโอเคอยู่นะครับ สำหรับการเกิดฟรีครับ ก็ไม่ต้องกลัวตายนะครับ ฉะนั้นก็ใครที่ตายครับ พยายามฟื้นออกมาแล้วก็ทำ damage กับเพื่อนๆต่อนะฮะ ทำให้มันจบค่อนข้างเร็วนะครับ โอเค อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงครับ เจ็ดหลอดสุดท้ายแล้วครับ ระหว่างเล่นก็โชว์ช่ำกันไปนะฮะ เอ่อ มีพี่นี่ เอ่อ รู้สึกว่าบอสมันจะสุ่มเลเวลใช่ไหมครับ ตั้งแต่ สามสิบ ถึง เก้าสิบ นะครับ ระหว่างการเล่นลงดันเนี่ย ก็จะมี เขาเรียกว่า ถ้าจบดันเนี่ยจะมีขวดนะครับ ก็ยังไม่เห็นหน้าตานะครับ แต่ว่าเห็นมีพี่ในกิลด์ครับ ได้ขวดมา เลเวล แปดสิบ ขวดเลเวล แปดสิบ เนี่ยครับ จะ จะสุ่มมาของพี่ในกิลด์นะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะในขวด แต่ว่าของพี่ในกิลด์เขาได้เป็น เป็นผ่านอาวุธส้มนะฮะ ไม่ติดตัวด้วย สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ ก็ลองไปดูว่าเพื่อนๆได้ขวดอะไรหรือเอาอะไรมาแชร์กันบ้างนะ ว่ามีอะไรจาก Royal Army Raid บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวข้ามไปใกล้ๆจบเลยนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาอัดอีกรอบหนึ่งตอนบอสใกล้ตายนะฮะ ใกล้แล้วฮะใกล้แล้วครับใกล้ความจริงแล้วฮะ เอออย่างที่สับเอ่ออย่างที่ลืมบอกไปนะว่าบอสตัวนี้ไม่สามารถใช้ skill หยุดได้นะครับหรือ holding skill skill ทำให้ตายของทุกๆตัวครับไม่สามารถใช้ได้ครับ สำหรับบอสตัวนี้นะฮะฉะนั้นก็หยุดไม่ได้ก็นานหน่อยครับแต่มันก็จะมีจังหวะที่บอส stun อยู่นะฮะแล้วก็ ลุมๆกันนะครับตอนนี้บอสตัวนี้ลงไม่ยากนะเพราะว่ายังมีเกิดตลอดนะฮะ จึงสามารถเกิดได้เรื่อยๆ อืมก็ง่ายฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าได้อะไรจากบอสตัวนี้บ้างนะฮะ โอเค ก็มี อือหือ หนังหนังแล้วก็ตั๋วนะฮะนี่ฮะตั๋วอย่างที่บอกไปครับเป็นตั๋วที่ ไว้ ไว้แลกใน Exchange Shop นะครับเป็นเครื่องประดับในตอนนี้นะครับ โอเคครับสรุปโดยรวมนะฮะว่า วันที่ ยี่สิบสอง วันนี้นะฮะพฤศจิกาครับเซิร์ฟไทยอัปเดตอะไรบ้างนะก็จะมี เอ่อชุดแฟชั่นชุดใหม่นี่เลยนะฮะ <laughs> จัดซะเร็วเชียว ไม่ถึงสองชั่วโมงนะชุดนี้มาแล้วนะครับ โอเค <laughs> ก็ชุดแฟชั่นชุดใหม่ครับของผู้ชายเป็นพ่อบ้านนะครับของผู้หญิงเป็นชุด maid นะฮะก็ในราคา เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เอ็น เอ็กซ์ ถือว่าถูกมากนะครับก็ยังเชียร์เหมือนเดิมครับว่าถูกจริงอย่างที่สองครับก็จะเป็น Royal Raid ครับ Royal Raid แบบใหม่นั่นเองก็ สามารถลงได้สามครั้งต่อวันถ้ามี วี ไอ พี นะครับก็เป็นช่วงอีเวนต์แจกของดีครับแล้วก็เอ่อก็ลองไปเล่นกันดูนะฮะเก็บตั๋วแลกเครื่องประดับอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ อย่างต่อไปเป็นกล่องนะครับ Call of the Hero นะครับก็เป็นกล่อง login หนึ่งชั่วโมงกุญแจก็ หาเอาวันวันละหนึ่งดอกอะไรอย่างนี้นะครับเปิดดูก็มีหางมีอะไรมากมายครับที่ เป็นของแร่ดีๆแฟชั่นประดับอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีกล่องอยู่ในช็อปอีกกล่องหนึ่ง ก็เป็นกล่องสุ่มอาวุธ หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นยาเป็นอะไรอย่างนี้นะฮะและอย่างหนึ่งก็คือใบ ใบใบ warp ใบใหม่นะครับของใหม่ที่อยู่ใน patch นี้ด้วยนะครับรวมถึงหลิน nerf แล้วก็หลิน holding skill นะครับ skill หยุดของหลิน เอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับ patch นี้ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ ถามไว้หรือมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมครับวันนี้ ToteTaan Gamer ก็บ๊ายบายก่อนครับลาไปก่อนนะฮะขอบคุณครับ ส่งท้ายคลิปครับเดี๋ยวเราจะมา end score เล่นนะฮะเจอกับคุณบิลหรือไบอัมหรืออะไรก็แล้วแต่ครับที่หลายๆคนเรียกนะฮะว่าพ่อมันตายนะฮะ <laughs> ก็ อยากจะไว้อะไรกับมันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาต end score Temporal นะครับจริงๆแล้วมันตีไม่ยากนะฮะเขาบอกว่ามันตีไม่ยากนะครับ เพราะว่า แตกก็แตกครับติดก็ติดนะฮะอันนี้คือแตกไปแล้วรอบหนึ่งครับดูบาร์เหลือแปดสิบสี่นะครับ ก็เขาบอก end score end ง่ายๆครับกดไปสามขวดครับ <laughs> เกินนั่นเองนะฮะ <laughs> ชิบหาย <laughs> เกินว่ะ สามขวดทำไมเกินวะ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> อ่ะอีกสักรอบหนึ่งครับเหลือสองขวดแล้วเนี่ยก็ต้องเอ็นสองขวดอะใส่สองขวดครับแล้วกดเท่าที่มีอยู่นะฮะ อยู่ไหนสกอร์อยู่ไหน กดสองขวดอ่ะแค่ไหนแค่นั้น หมดเมื่อกี้ร้อยกว่าดีกว่าไหมเนี่ย อ่ะครับผมหกสิบเอ็ดบาร์ครับมันมันหมดแล้วอ่ะมันหมดแล้วอ่ะก็ต้องตีอ่ะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับไม่มากไม่น้อยนะฮะติดก็ติดครับ ล้มเหลวฮะแน่นอนฮะมันไม่ติดอยู่แล้ว <laughs> โอเค